เนี่ยเบิ่ง ค่ะ เก็บเห็ดแบบ โอ้ยทุกคนงามค่ะ เบิ่งขา เบิ่ง เจ้าเบิ่งขา จ้า ตรงนี้แม่จ้า โอ้ที่เห็นมาเหลืองอาราม เหลืองอารามเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ใต้ไอ้นี่จ้ะ งามงาม เบิ้ง อยู่ใต้ไอ้นี่จ้ะงามค่ะจ้า ดอกเห็ด เบิ้งสิให้เบิ้ง อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ้งจ้ะ เดี๋ยว ดิจะมีแก นี่จ้ะทุกคน อืมอืมไปนู่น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 เหลืองอารามจ้ะนู่น มามามา ฟ้าวจ้ะฟ้าว ฟ้าวเก็บเห็ดแบบ ฟ้าวขอไปน้ำเด้อทุกคนเอ่ย ฟ้าวย้อนหยังฟ้าวย้อนมันจอดรถบ่ได้ รถมาตรงเรียนอันให้ไอ้ล่างขับเป็นคนขับไปเลยจ้ะ โซเฟอร์ตรง อยู่อัน ทุ่งรถนะจ๊ะเนาะ ทิปแลนลงมาเก็บ เป็นอย่างคือฟ้าว เก็บริมทางเนาะ นะเสียงรถมา เสียงรถมาเอสซิง ไปแล้วไปแล้ว จังมาหับให้เรามาหับอีกที่หลังจ้ะ เออเห็ด หลายจ้ะหลาย เห็ดมั้ยเป็นเส้นสั้น เห็ด อายไปแล้วจะไปได้กลับรถได้มองได้วุ <laughs> ไปเก็บแล้วจังโทรตามให้เรากลับมาหับจ้ะ รถมาอีกแล้ว ปวดผู้ปวดผู้ พาดเห็ดเมืองนี่หลายค่ะจ้ะเห็ดไหม เห็ดเมืองนี้มันเยอะแยะจริงๆ เปิดบ่ผิดหวังจ้ะมามาบ่ผิดหวังจ้ะ มาเมืองนี้ไม่ผิดหวัง เมืองอะไรนะ เยินเฉไม่ใช่เยินเฉปิงรินเฉปิง รินหรือเยินเฉปิงนี่แหละจ้ะสองอย่างนี่แหละ จำบ่ได้ <laughs> ขึ้นตามไปลัง กลับมาแล้ว ต้องขี่กาย มันกับฝ่าวเนาะทุกคนเนาะ ฝ่าวสาว เห็ดก็หลาย ที่สีสาวจังเลยมันเร็วๆเห็ดก็เยอะ ขาก็ยาวๆ โอ้ยถาดกินแต่ดอกนี้ บ่เอาให้ถาดกินไปซะมัน บ่งาม ไป เก็บแล้วแล้วจ้ะไปไปไปปาดเกือบเต็มตาพี่น้องเอ้ย โพดโพเห็ด มา ไปแล้วจ้ะไปแล้วไปไปไป เหลือไว้ดอกน้อยไว้จ้ะ ไป แล่นขึ้นรถจ้ะแล่นขึ้นรถ ไปต่อจ้ะไปต่อ โอ้นี่ ไป พูไปต่อไปต่อไปต่อ แล่น ปาดเห็ดแม่จ้ะ นู่นอีกกลุ่มหนึ่ง สามกลุ่มสี่กลุ่มจะเห็นอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ มา ปาด งามงามจ้ะ นู่นอีกปาดเห็ด เก็บจ้ะเก็บ ฟ้าวจ้ะ โอ้ยเห็ดนะ ไปค่ะ นี่นี่เบิ้งจ้ะเบิ้ง เบิ้งเห็ด นู่นอีกกลุ่มหนึ่งนู่นอีกกลุ่มหนึ่ง โอ้ย เห็ดไหมโคตรโพหลายค่ะจ้ะ ยกกลุ่มเลยจ้ะ อืม อืม โอ้ยยกกลุ่มเลยจ้ะ ปาดเห็ดปีนี้แม่จ้ะ โพดโพแม่พี่พี่น่าเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นู่นอีกปาดเห็ด จากความสิเก็บแล้ว <laughs> มันจากความสิอันหยุมเอาละแม่จ้ะมันหลาย มันหลาย ป้าเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มันหลายโพดหลายโพ รถกะมา <laughs> อายคอย เอ้า รถกะมาเพราะรถ อืม คนจะความจะเอา เต็มกระตา เต็มกระตาแล้วกระตาอีกจ้ะ เนี่ย เนี่ยเบิ่ง ขา ขาใหญ่ๆอืม ขาเด้อมือเจ้า ขาปิดไว้จ้ะ เบิ่ง น้ำซอกนี่ก่อน เบิ่งเอาหมองจ้ะ เฮ้ยเห็ดไหม ขาใหญ่ๆ อุ้ยเห็ด เห็ด ปาด โอ้ย เอาจังไหนเอา เอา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 มันขาใหญ่ไหมจ้ะเนี่ย เนี่ย ขามันใหญ่ ดอกบ่ใหญ่แต่ขามันใหญ่อวบ มันจะค่อยไปเก็บ เบิ่งดอกนี่ นะ เบิ่งมองนี่เด้อจ้ะเบิ่ง พี่อีก พี่อีกแล้วนู่นอีก นู่นอีกด้านบนนั่นอีก โอ้ย แต่คนสิเอา ถ้ากิน อืม เบิ่ง เจ้าเอ้ยเจ้า มึงซ่อนกันอยู่จะเห็ดเป็นตับเป็นตับ ไปค่ะ เห็ดเอ้ยเป็นตับ เพิ่งรู้ว่าดงเห็ดมันอยู่เมืองนี้นี่เอง ดงเห็ดมันอยู่เมืองนี้นี่เอง นี่จ้ะ เรารู้ดงเห็ดแล้ว พิกัดเห็ดว่าปีหน้าเดี๋ยวมาเก็บอีกจ้ะทุกคนจ้ะ ที่พามาเก็บหมองป่าเก้านี่แหละ เราก็จะแคป เพราะที่ที่รู้จักป่าแล้วที่ก็จะ แคปใน Google นะจ๊ะนะแคปรูปไว้ ปีหน้าก็มาอีกที่เก่าที่เดิมก็เจอเห็ด เยอะเหมือนเดิมจ้า นี่ โอ้ยเห็ด ที่มีเมืองอันที่มีป่าเห็ดหลายหม่องจ้ะ ทุกคนก็เลยจะเห็นว่าทำไมเก็บ เก็บเห็ดแบบ โอ้ทุกคนงามค่ะแกนี่ ทำไม ทำไมได้เยอะเนาะ มีดงเห็ดหลายที่จ้า มีป่าเห็ดแบบ แต่ละทั่วเก็บเห็ดเนี่ยจ้ะ ก็จะมีป่าเห็ดหลายหม่องจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาลายจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว มองไหนล่ะ นี่ ทุกคน โอ้ยที่บอกจากความสิเก็บ เดี๋ยว มันหลายค่ะ เบิ้ง เก็บไปน้ำกันนะจ๊ะเนาะ เบิ้งไปน้ำกันบาดเห็ดไหม นี่จะดอกงามๆมันหลายแล้วมั้งจะดอกงามๆไหมจ้ะ อืม จะดอกจังสีไหมขาอวบๆไหมมูเจ้าเบิ้ง นี่จะดอกงามๆ เบิ้งขา เห็ดเห็ดเห็ด เดี๋ยวไปจ้ะเนี่ย มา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 ต่อกลุ่มนี่ปาดเห็ดไหมเป็นแปลงเป็นแปลงอยู่ ปาด ข่อยบ่เคยพอเห็ดกันหลายปานนี้ทุกคนเลย ข่อยว่าอัน มองกี่ดอกหลายแล้วมองนี่หลายกว่าอีกจ้ะเบิ้ง มันมีแต่ดอกงามๆจ้ะ โอ้ย ตื่นเต้น โอ้ยมองจากความสิเห็ด เดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวเด้อ ถ่ายรูปโปรไฟล์ก่อนจ้ะแป๊บนึง ก่อนเก็บเนาะมันจะได้ จะได้ตรงปกนะทุกคนเนาะ มาเก็บเลยจ้ะ ที่นี่ มึงมองนี่อีกเด้อจ้ะ หลุดเฟรม เบิ่งขาหมู่เจ้าเบิ่งขา มันซ้อนขาเห็ด มันใหญ่ เบิ่งขาเห็ดมันใหญ่ ข่อยอ่อนซ้อนหลายขาเห็ด น้ำหนักดีจ้ะเนี่ย อุดมสมบูรณ์ เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งขา ขาเห็ด มันแน่นไหมจ๊ะ อืม อืม งาออก ขาเห็ดใหญ่ๆอวบๆ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง โอ้ยเต็มแล้ว มามาต่อตรงนี้ป้า เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งเด้อ ตรงนู้นอีกก็งามงามตรงนี้ก็งาม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ขามันใหญ่มันยาวกะ นี่นะ ขาไหม นี่จ้ะ เอ้ย เฮ็ดนี่จ้ะ ตรงนี้ โอ้โหจ้าเบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวจ้ามาต่อตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บังแดดไปก่อนจ้ะแดดมันส่อง เบิ่งดอกเห็ด เต็มตา เต็มตา ดอกใหญ่ๆค่ะหัวงามๆก็ดีจ้ะ ไปมาตรงนี้อีก โอ้ย อีพ่ออีแม่ข่อยเฮ็ด เฮ็ด เบิ่งเจ้าเบิ่ง ดอกใหญ่ๆอวบ เจอเบิ่งขา โอ้ เบิ่ง เต็มตาแล้วจ้ะ เต็มตาหน่อยเฮาแล้ว มีอีกบ่ ตลอดสายทางเห็ด มามามา ต่ออีกจ้ะทุกคนเปิด ดอกงามค่ะจ้ะ ใหญ่และสวย อืมมาเจอเบิ่งขา ขาเห็ด ดำแล้วบ่เอานะจ๊ะเนาะ ดำแล้ว ผ่านจ้ะ นี่ โดนแดดเผาจ้ะมันเป็น ด่างๆน้ำดำ ไป ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ มาต่อตรงนี้ค่ะทุกคน ปัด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  เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปไปไป อืม งามอยู่จ้ะ นี่จ้า ตรงนี้ไหมงามจ้ะ ดอกใหญ่ อืม สวย จ้า ยกกลุ่มเลยเบิ่ง งามจัง นี่จ้าทุกคนที่ได้วันนี้นะคะ ผลงานของวันนี้ค่ะ นี่ได้เกือบเต็มนะคะ เต็มตะกร้าแล้วก็ได้เต็ม นะ คิดว่าเต็มเนาะ เทไปเลย อืม เต็มอันนี้ค่ะทุกคนยังไม่ได้ตัดขานะคะ ตรงนี้เนาะ นี่อันนี้ยังไม่ได้ตัดขานะคะ อันนี้ กล่องด้านล่างนี้ตัดขาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม โอ้ย แผนกตัดขาเรา ตัดไม่ทันนะคะ เดี๋ยวกลับไปตัดขาบ้านค่ะทุกคน
กลับบ้าน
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 ค่ะก่อนจบคลิปที่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเอสซิง
Hej då, bye bye ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณที่รับชมครับ